พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 25 เมษายน ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยนะครับ สำหรับภาคใต้ มีลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุม บริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ 26 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2564 บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง ที่จะพัดเข้ามาระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง และจะมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และฟ้าผ่าในบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าไว้ด้วยนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง หรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ในส่วนของคลื่นลม ในบริเวณภาคใต้ ณ วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 เมษายน จะมีคลื่นลมแรง โดยฝั่งอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งทะเลอันดามัน จะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลงเว้นแต่ในบริเวณภาคเหนือขณะนี้มีลมอ่อนพัดเข้าปกคลุมและมีฝนน้อยจึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีมากขึ้น พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากทางตะวันตกและทางตอนล่างของภาคสำหรับจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก น่าน กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 23 องศาถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 องศาถึง 40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ มุกดาหาร นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 25 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนในบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 25 เมษายน ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า channel คนไทยสาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ